ปาร์ตี้โฟมเริ่มแล้วนะคะ เฮ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้าน Taywinsister อยู่กันที่
เยอะมาก
พัทยา ในส่วนของวันนี้พ่อกอบและแม่ติ้วพาพี่กรณ์และน้องเตวินมาพักอยู่ที่เซ็นทาราไลฟ์มารีนรีสอร์ทจอมเทียนพัทยาค่ะ เราก็ต้องมาต่อคิวเช็คอินกันก่อนนะคะ
แม่มันแกะพลาสติกไม่ได้
ตอนที่ติ้วแล้วก็พ่อกอบพี่กรณ์น้องเตวินไปนะคะ คนค่อนข้างที่จะรอเช็คอินเยอะมากๆเลยระหว่างรอน้องเตวินก็ไปหมุนไข่มาหนึ่งกลุ่มแล้วก็ให้พี่กรณ์ช่วยแกะช่วยต่อให้จ้ะ
โห 10 บาทฉันมันคุ้มไหมนะ มันต้องข้ามได้ รถไฟ
เป็นอีกหนึ่งที่พักแนวครอบครัวนะคะ มีการตกแต่งออกแบบแบบสไตล์ tropical ค่ะ ให้กลิ่นอายแบบบาหลีนิดๆทุกคน การตกแต่งโดยรวมเน้นการตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติคุมโทนสีเขียวค่ะทุกคน เช็คอินแล้วแต่ยังเข้าห้องไม่ได้
ตอนนี้เช็ค
พี่เขาเลยให้ไปรอที่ห้องรับรองทานขนมก่อน
อินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณเตวินกำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะไปที่ห้อง
<laughs> กำลังจะไปกิน welcome drink ได้ welcome drink มา4แก้ว
ไม่ใช่กินตรงไหนอะ
ไม่ทราบค่ะ
นี่เหรอน้ำใส่อันนี้เหรอคือเขาทิ้งเหรอ
ไม่รู้
ขนม
ไปค่ะ กินขนมค่ะ ตอนนี้คือรอห้องอยู่นะคะ ห้องยังไม่เสร็จนะคะ
ไปกัน เราไปดูกันดีกว่ามีอะไรให้เรา
แล้วพี่กรณ์ถืออะไรไปอ่ะ ไม่ต้องถืออะไรไปหรอก
อะไร
กินอะไรก่อนกินอะไร
มันมีเค้กส้ม
เออเอาสิลูก โอเค เดี๋ยว
ไปกินเค้กส้ม
เต้รอ
ต้องฝาเค้ก
พี่ตอนตัดเค้กส้มนะคะ
เค้กส้ม
เอาไป
เรียบร้อยกับ welcome drink และขนมไปแล้วเราไปดูห้องกันดีกว่าค่ะ
ไป อ่ะพี่เต้เดินไป เดินไปค่ะ ห้องไหนคะ เสร็จหรือยังคะ
3 2 1เปิดประตู เปิดสิพ่อเปิดไม่เปิดเปิด
แทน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  เข้าไปค่ะ คุณกรวี แทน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  ห้องคืนนี้ของเรา <laughs> พี่มีเล็กจัง โอ้โห กล้าพูดอันนี้ห้องคืนนี้ที่พัทยานะคะทริปนี้พาเด็กมาเล่นสวนน้ำใช่ไหม เป็นที่นอน
โต๊ะแบบสไตล์มินิมอล
double นะคะ
ฮะไม่ดับแต่มันจริงๆยาวมากเลย
double bedroom
ก็นอนได้
นะคะ โอเค มีอะไรบ้าง มีโซฟาเล็กๆนิดนึงให้นั่งนะ <laughs> มีโต๊ะทำงานนะคะ
มีทะเลไหม
มีทีวีให้พี่เตดู
ทีวีเล็กจัง
มีพี่กรณ์ด้วยในห้องนี้
อ้าว
<laughs> มีพี่เตวินด้วย
ว้าว โอ๊ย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 หนูเจอสระว่ายน้ำ
มีชุดชากาแฟนะคะ มีชุดคลุมอาบน้ำให้ไหม ไม่มีชุดคลุมอาบน้ำ มีไม้แขวนเสื้อ มีไดร์เป่าผม แล้วก็มีตู้เซฟนะคะ มีร่มนะ มีไฟฉายนะ นี้เรามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่ห้องน้ำก็จะแยกส่วนเปียกนะคะ ส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งนี่ส่วนเปียก แล้วก็ส่วนแห้งเป็นกระจกให้ โอเค ก็เป็นห้องมาตรฐานนะทุกคน เขาบอกว่าวันนี้ตอนเย็นจะมีปาร์ตี้โฟมด้วย ตอน4 โมงใช่ไหมป้า
อือฮึจ้า
ใช่ไหม ว่าไง
อืม
ไหนได้เดี๋ยวตก อันนี้คือวิวสระว่ายน้ำหรือสระวิวทะเล อ๋อ อันนี้วิวสระว่ายน้ำ
มีที่ตีแบตตรงนั้นด้วยอ่ะ
ด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เขาบอกว่าวันนี้จะมีปาร์ตี้โฟมตอน4 โมงเย็นใช่ไหม
Yeah.
Yeah ตรงไหนหรอพี่กรณ์
5 โมงน่าจะแถวสระว่ายน้ำนี่แหละ
หรอ
บอกว่า
นู่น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 เห็นเปล่า นู่น มีปาร์ตี้โฟมเริ่มแล้วนะคะ
รีบไปกันดีกว่า
ไอ
เร็วไปเล่นปาร์ตี้โฟมกันไปด้วย
เป็นอีกหนึ่งที่พักที่เหมาะกับสายครอบครัวมาพักผ่อนมากๆสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางโรงแรมเลยวันนี้บ้าน
มี เลย
Taywinsister ขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย